วันนี้ก็มาอยู่กับผม ซีซีเกมเมอร์กันนะครับ
แล้วก็อยู่กับผมเพื่อนของสลิดซีเกมเมอร์นั่นคือนาย Dz Channel หรืออาคิมิโนะคิสเกะ
กิจกรรมถามมาตอบไปคือการฉลอง สี่สิบ sub และเป็นการพูดออกมาเป็นคลิปแรกนะครับ เอามาดูคนแรก กาฟิล เป็นน้องผมเองแหละ เห็นไหม
อยากเห็นหน้าพี่สลิดซีสลิดซีแม็กครับ
อ๋อ อย่าเห็นหน้า
อ๋อน่าจะประมาณรอร้อยซับนะ
ก็ ก็เห็นอยู่ทุกวันนะครับ ที่โรงเรียนเนี่ย คนที่สอง
ตัวผมเองเนี่ยแหละ อยากถามว่าพ่อคุณสลิดซีเป็นเกย์หรือเปล่าครับ
บอกพ่อมึงอะเป็นเกย์
อ้าว
คนที่สาม
ชิมายะอาโอะทำไมถ่ายเวลาถ่ายเวลาถ่ายนี่น้อยมากตอนถ่ายเนี่ยอ๋อผมเดาเดานะนะคำพูดผมแปลออกแล้วนะครับหน้าเขาว่าน่าจะถามว่าเวลาคุณถ่ายคลิปของคุณทำไมเวลาคลิปของคุณดันน้อยมากแต่ทำไมยอด subscribe คุณเยอะเอาไม่ใช่อะคือถ่ายเนี่ยคุณน้อยแต่ถ้าเกิดจะถ่ายเนี่ยมันจะเยอะขนาดไหน
อ๋อก็พวกตัดตัดต่อพวกนี้ครับตัดต่อคลิปวิดีโอ ประมาณนี้ครับ
อ่ะ ส่วนไปคุณพงพงพักเอ่อดอกสร้อยเหรอ ทำไมเวลาน้อยมาก อืมคำถามที่กูก็บอกไปตั้งแต่เม้นเม้นแรกแล้วเนี่ยอ่ะ
กวน คำถามแม่งกวนตีนที่ผาย
พ่อคุณมีเมียกี่คน
หนึ่งคนครับ
อ่าแล้วคุณพงพักดอกสร้อยก็ถามคุณเป็นเกย์ใช่เปล่าครับ
พูดจริงๆพูดจริงๆนะครับคนที่บอกเป็นเกย์เป็นเกย์อ่ะคนหน้าเป็นเกย์อ่ะ
น่าจะใช่นะครับ
อืมว่างั้นแหละ
เอาละครับก็
ปิดกิจกรรม
จากคลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเออมึงต้องพูดออกมาไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณครับ